ครับเมื่อมาอยุธยาแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งวัดนะครับ ก็คือวัดพนัญเชิงนะครับ เนี่ยเข้ามานะครับ ก็มีพื้นที่จอดรถนะครับทางวัดพนัญเชิงนะครับ พื้นที่จอดรถก็เนี่ยครับมีร่มให้จอดนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยร้อนนะครับทุกคน นะมาแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ถอดรองเท้านะครับเข้าไป ที่จอดรองเท้านะครับถอดตรงนี้ใกล้ๆที่จอดรถเลยครับจอดรถเสร็จก็จอดรองเท้าต่อนะครับ ก็เดินเข้าไป ข้างในกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็บูชา ดอกไม้ธูปเทียน ถ้ารองเท้ามีราคาก็นี่นะครับ ฝากรองเท้าได้นะครับฝากรองเท้าได้นะครับนี่มีคนเฝ้าให้นะครับฝากรองเท้า ระวังรองเท้าหายนะครับ เข้าไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ถวายสังฆทานนะครับเข้ามาก่อน พระสงฆ์ ถวายสังฆทานนะครับ ทางเข้า สังฆทานอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะมา ทางเข้านะครับ ไหนๆทางเข้า หลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต ที่วัดนี้ ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ ก็จะมีเทียนนะครับประจำวันเกิดนะครับเทียนประจำวันเกิด นะ นี่พอลอย เข้ามาก็สามารถมาลอยเทียนได้นะครับลอยเทียนได้ ลอยเทียน จุดเทียนตามวันเกิดนะครับ นี่ จุดเทียนนะครับ ตามวันเกิด แล้วเราก็จะ เข้าไปข้างในกันนะครับ ทางเข้านมัสการนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ สักการะนะครับ ปิดทอง พระได้นะครับ นี่พ่อเสือพ่อเสือ สาธุ เดี๋ยวเข้าไปนะครับเข้าไป นี่หลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต
ตาม
เนี่ย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ที่สงบนะครับ แล้วก็ ร่มเย็นมากนะครับ เราก็จะไปเดินรอบๆนะครับรอบๆนี่ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณนะครับ น่าจะเก่าแก่มากนะครับสมัยอยุธยานะครับ นี่ครับ รอบๆนะครับรอบๆก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับโบราณนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับวัดพนัญเชิงนะครับ คำว่าพนัญเชิงหรือ พระแนงเชิงแปลว่านั่งขัดสมาธิดังนั้นพระพุทธเจ้า พระแนงเชิงจึงหมายความว่าพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิในพระวิหารนะครับหลวงพ่อพระนางเชิง นะครับ มีลักษณะนะครับ งดงามซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระ ราชทานนามให้ว่าพระ พุทธไตรรัตนนายกนะครับ คนจีนนิยมเรียกว่า ซัมปอกงนะครับแปลว่า พระรัตนตรัยนะครับ เดินไปต่อนะครับเดินไปต่อเนี่ยข้างหลังพระนะครับ ตัวองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ดูพระพุทธรูปนะครับ เยอะมากนะครับ พระพุทธรูปสมัยก่อนนะ พระพุทธรูปก็บางองค์ก็ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มา ก็จะ เป็นองค์ที่แบบ ไม่เหมือนใครนะครับ ใครมาก็มารับชมได้นะครับนี่ แต่พระองค์นี้แบบแปลกมากนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน องค์นี้นะครับ นะของพระพุทธรูปนะครับสมัยก่อนนะครับ เดินไปต่อนะครับเดินไปต่อ ตอนนี้นะก็ รอบๆนะองค์พระนะครับ ซึ่งแบบว่าสวยงามมากนะครับ ผู้คนก็มาสักการะนะครับ กราบไหว้ขอพรนะครับ สุดยอดเลยนะ หลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ ต้นตระเสานะครับ ข้างนอกนะข้างนอกเอ้ยมีน้องแมวด้วย บรรยากาศร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เนี่ยรอบๆนะครับรอบๆ มีอะไรกันบ้างนะครับหลังจากที่เราไป สักการะนะครับ หลวงพ่อโตแล้วนะ สักการะหลวงพ่อโตแล้ว เราไปไหนดี ตอนนั้นผมเข้าทางไหนอ๋อ นี่ก็ถวายข้าวสาร ก็ ไปดูนะครับ บูชาวัตถุมงคลเนี่ย เอามาดูได้นะครับ ไปดูกันไปดูกัน ห้องนี้เย็นนะครับเย็น นี่ บูชาวัตถุมงคลนะครับ เหรียญต่างๆนะครับ หลวงพ่อโตนะครับรูปอาม
ต้องมีเหรียญเล็กด้วย
สร้างปี67นะครับ
กี่หมื่นเหรียญ
อันนี้ทำ
หน้ากากทอง
3,000 หรือ5,000เดี๋ยวดูต้องดู
โอ้ยไม่เยอะนี่
2293
แล้วเหรียญเล็กมีเลขป่ะ
มีค่ะมีเหมือนกัน
เอาเหรียญเล็กเหรียญก็ได้อะ
ค่ะ
แกะเลย
นี่ครับวัตถุมงคลนะพระปิดตาเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ ปีเสียกำไรนะกำไร
แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อโตเขาจะเป็น
เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นส่วนนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสียง เซียมซีนะครับเสียงเซียมซีนะครับเสียงเซียมซี เดี๋ยวเรา เดินไปดูข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราวนไปวนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินไปดู ข้างหน้านะครับ นี่ก็ร่วมบริจาคนะครับทำบุญถวายโลงศพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทางเข้านะครับทางเข้า ข้างหน้าก็จะเป็น น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็เป็น ช้างนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็หลังจากที่ไปไหว้พระนะครับตอนนี้ไปทางไปแพเลี้ยงปลานะครับเราก็จะไป ดูนะครับ ตรงที่ให้อาหารปลานะครับ เนี่ยทางเดินนะครับไปให้อาหารปลา ก็วันนี้ก็จะติดแม่น้ำนะครับ ไปดูแม่น้ำครับสำหรับวัดพนัญเชิงครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ให้อาหารปลานะครับ ตอนนี้มีเรือขนทราย แล่นผ่านนะครับ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับมีเรือขนทรายด้วย ดีเจอเรือขนทรายแล่นผ่านด้วยนะครับ โอ้ ปลาเยอะมาก เนี่ยบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับมีการให้อาหารปลา นะ บรรยากาศดีนะมีเรือทรายแล่นผ่านนะครับเรือทรายแล่นผ่านด้วย จบตรงนี้นะครับในการให้อาหารปลานะครับ ดูเรือครับเรือคัดท้ายนะครับคัดท้าย นี้นะเป็นโค้งนะครับโค้งแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับ นะครับ หลังจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับเราก็มา ทานกาแฟก่อนนะครับ ร้านกาแฟ อิ่มบุญคอฟฟี่นะครับ ร้านกาแฟนะครับ มีเบเกอรี่ให้ทานด้วยนะครับ แก้วละ40 บาทเองนะครับ ดูเครื่องชงกาแฟของเรานะ หยอดนะครับหยอดนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคได้แล้วครับ1แก้วนะครับไปต่อครับไปต่อ เนี่ยอิ่มบุญนะครับอิ่มบุญ ก็ ค่อนข้างอร่อยมากครับ นี่ที่จอดรถ ในร่มนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับวันนี้เราก็จะ กลับออกจากวัดนี้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง นายน้อย JO2 Official ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ